สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการปฏิบัติตัวหลังจากที่เราได้รับการส่องกล้องทางเดินอาหารทั้งส่วนบนและส่วนล่างค่ะ หลังจากที่คนไข้ได้รับการส่องกล้องทางเดินอาหารแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือควรรับประทานอาหารที่เป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย งดรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ควรจะดื่มน้ำ 6-8 แก้วเพื่อป้องกันอาการท้องผูก และที่สำคัญไม่ควรเบ่งถ่ายอุจจาระนะคะ หลังจากส่องกล้องแนะนำให้กลับไปนอนพักผ่อนอย่างน้อย 24 ชั่วโมง และประการต่อมานะคะ หลังจากที่เราได้รับการส่องกล้องระบบทางเดินอาหารแล้ว สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือการขับรถกลับเอง หรือการนั่งซ้อนจักรยานยนต์กลับ เนื่องจากอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ควรมีคนที่ขับรถมารับเรากลับบ้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ควรทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกล และควรเดินทางกลับบ้าน พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และประการที่ 3 ต้องสังเกตอาการผิดปกติ เช่น อาเจียน มีไข้สูง หรือมีเลือดออกทางทวารหนัก อาการเหล่านี้ควรจะต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะ และประการสุดท้ายข้อ 4 คือการกลับมาพบแพทย์ตามนัด เพื่อที่เราจะมาฟังผลการตรวจและติดตามอาการ และที่สำคัญผู้ที่มีการตัดชิ้นเนื้อไปจะได้กลับมาฟังผลชิ้นเนื้อว่าผลชิ้นเนื้อนั้นเป็นอย่างไร ขอบคุณค่ะ